ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยนะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง ครับมือวันที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด รัฐบาลไทยออกพี่น้อง ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับเลขล่างก็ออก ห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเนอะ สองแปดห้าหน้าครั้งที่สองสี่หนึ่งแปด ท้ายครั้งที่หนึ่ง แปดสองสี่ท้ายครั้งที่สองหกแปดห้านะพี่น้อง ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวงวดที่ผ่านมาพี่น้อง มีผู้โชคผู้หมานบ่น้อ นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางพี่น้องสามหนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้า ครับเพิ่นให้เด่น บนล่างพี่น้องวิ่งห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ด เจ็ดกับมาห้ากับมานะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าหลักเจ็ดไปเป็นหลักร้อยนะพี่น้องเนาะ ครับสายวิ่งสายลูดก็สิโชคมันนะพี่น้องเด้อ อ่านตัวเด่นเพิ่นนี่ แต่ว่าหาพี่น้องห้าหนึ่งเข้าตรงๆ นะครับ นี่ครับคือเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว มาแล้วพี่น้อง ครับพอแต้มพอจะมาให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ครับเอาเบิ่งเลขในตารางก่อนได้พี่น้อง สี่หนึ่งหก แปด ห้า เก้านะครับ ครับเลขในตารางพี่น้อง สี่หนึ่งหกแปดห้าเก้านะครับ มาในส่วนเพิ่นให้เด่นนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง หนึ่งกับ หนึ่งกับแปดพี่น้อง ครับหนึ่งกับแปดเน้นที่แปดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับจับคู่พี่น้องหลักหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ หลักแปดพี่น้อง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะ ครับเน้นสามหางพี่น้อง แต่ว่าในตารางบ่มีสองนะพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งนะครับ ครับเหลือแปดหาตัวหนึ่งพี่น้องมักกับพิจารณามึงเอานะครับ ครับเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง สี่หนึ่งสอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด สี่นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับคอยปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะพี่น้องเนาะสองห้าหกแปดเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว บนล่างวิ่งหนึ่งกับแปดเน้นที่แปดพี่น้องหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าแปดสองแปดสี่แปดห้า ครับเลขสามตัวกะตามนี้แหละพี่น้อง ครับบ่มักมันจับคู่กะจับเอาในนี้ก็ได้ได้พี่น้องเด้อ ครับ เก้าสี่เก้าห้าไปประมาณนั้นล่ะพี่น้อง นะครับเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกัน เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมพี่น้องเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ หาเป็นจังโศกจังบุญอีกนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม